คุณแม่ต้นข้าวสุดทน พร้อมประโยคเด็ดที่ทำแฟนคลับอึ้งทั้งประเทศ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่กุ๊กเขมราฐค่ะ คุณผู้ฟังอ่านหัวข้อวันนี้แล้วอาจจะตกใจนะคะว่า เกิดอะไรขึ้น แฟนคลับหรือ FC ลุกฮือ และอึ้งทั้งงาน แล้วคุณแม่น้องต้นข้าวสุดทนเรื่องไหน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเฉลยทุกประเด็นค่ะ แต่จะขอสปอยก่อนเลยนะคะว่า การลุกฮือที่ว่านี้ คือการลุกฮือด้วยความรักและความประทับใจล้วนๆเลยค่ะ ส่วนที่คุณแม่สุดทนนั้น ท่านสุดจะทนกับความตื้นตันในหัวใจ จนต้องออกมาพูดความรู้สึกที่แท้จริงให้เราได้ฟังกันค่ะ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นที่งานคอนเสิร์ต วัดบ่อระแหง คุณารามค่ะ เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ไฟดับพรึบกลางโชว์ของน้องต้นข้าวสุปรียา แต่น้องกลับนิ่งและเป็นมืออาชีพมากค่ะ ยิ้มให้แฟนๆ บอกให้ทุกคนใจเย็น พอไฟมาก็ร้องต่อทันที และหลังจากโชว์สปิริตไปไม่นาน ก็ถึงฉากที่พีคที่สุดของค่ำคืนนั้นค่ะ เมื่อน้องได้ข่าวว่าแม่แอบมาดู ก็เลยหยิบไมค์ขึ้นมา แล้วนี่คือเสียงจริง วินาทีจริงที่เกิดขึ้นบนเวทีวันนั้นค่ะ วันนี้บุคคลสำคัญมางานนี้ด้วย ไม่ใช่พ่อครูนิวนะคะ แต่เป็นแม่หนูเองค่ะ หนูไม่รู้ว่าแม่อยู่ตรงไหน เขาบอกว่าจะแอบมานั่งดูเงียบๆ มาจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ้าว คุณพ่อยกมือทำไมคะ อ๋อ ถ่ายรูปชู2 นิ้ว นึกว่าแม่ แม่ต้นข้าวเปลี่ยนไปเยอะเลย แม่จ๋า นับ1นับ2ให้เวลา3 นาที ให้มารายงานตัว จนในที่สุดก็ได้เจอคุณแม่จริงๆ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักและจริงใจมากๆเลยนะคะ จนคุณแม่ต้องค่อยๆเดินออกมา วินาทีนั้นรอยยิ้มของน้องกว้างที่สุดเลยค่ะ และหลังจากโมเมนต์นั้นเผยแพร่ออกไปค่ะ ก็เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า FC ลุกฮือขึ้นมาจริงๆในโลกโซเชียล แต่เป็นการลุกฮือที่เต็มไปด้วยความรักค่ะ คอมเมนต์หลั่งไหลเข้ามาจนนับไม่ถ้วนเลย เรามาชมคลิปเต็มกันค่ะ
<laughs> แม่หนูเองแม่หนู อยู่ตรงไหนไม่รู้อะ แต่หนูไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน เขาบอกว่าจะแอบมานั่งดูเงียบๆมาจริงเปล่าก็ไม่รู้ ไหนแม่ต้นข้าวยกมือหน่อยได้ไหมคะอยากอยู่ตรงไหนอะ เอาคุณพ่อยกมือทำไมอ๋อถ่ายรูปชูสองนิ้วนึกว่ายกมือเพราะว่าแม่ต้นข้าวเปลี่ยนไปเยอะเลย <laughs> ไหนแม่หนูอยู่ไหนเนี่ยอยู่ข้างนอกหรือเปล่า มองไม่เห็นเลยอะ แม่จ๋า นับหนึ่ง โอ้โหนั่นข้างหลังยกมือแม่หนูจริงไหมนั่นอะ สายตายิ่งสั้นๆอยู่ แม่บอกจะมาแอบดูน่าจะมาแอบจริงๆน่าจะอยู่หลังต้นไม้นู่นก็เลยปีนดูอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ แม่จ๋า นับสองแม่ไอ คุณอุทุมพรค่ะให้เวลา3 นาทีให้มารายงานตัวอุ๊ยเห็นแล้ว เพื่อนสาว <laughs> ยังไม่เห็นยังไม่เห็น เดินก้มหน้าก่อนคุณอุทุมพรอุ้ยเห็นหน้าแม่แล้วเขินหมดเลย สวย เดี๋ยวต้องไปออกไลฟ์คอนไปหลบตั้งต้นไม้ก่อนไปคุณอุทุมพร เดี๋ยวต้องออกคอนเสิร์ตนะคะ ต้องแบบว่ามีค่าตรงค่าตัวกับคุณนิว ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้หรอก เก็บตัวก่อนมาหลังเวทีเลย มาเปลี่ยนใส่ชุดแดนเซอร์ไปเลย เรามันแน่อยู่แล้วเขาไม่รู้หรอก ประมาณนี้นะคะ โอเคจ้า เดี๋ยวมีเพลง เพลงหนึ่งมาฝากนะคะ ไม่เดินมาทำไมเนี่ยบอกให้เก็บตัวเรามันคนดังอ่ะ มันเดินโชว์ตัวเป็นนางแบบเลยโถพ่อนุชนี่โอ้หนูไม่อยากมีพ่อเพิ่มแล้วอะ <laughs> รู้ว่าแม่หนูสวย
จากกระแสแรกที่พูดถึงกันถล่มทลายเลย ก็คือความเหมือนของแม่ลูกคู่นี้ค่ะ คอมเมนต์มาเต็มเลยว่าสำเนาถูกต้องบ้าง ลูกไม้ไม่หล่นไกลต้นบ้าง บางคนถึงกับสังเกตว่าขนาดท่าจับแหวยังเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ อีกกระแสที่แรงไม่แพ้กัน คือการชื่นชมในความสวยของคุณแม่ค่ะ แฟนๆบอกว่าแม่ไอซ์สวยมาก สวยได้แม่ น่ารักเหมือนพี่สาวกับน้องสาวเลย เรียกว่าแฟนคลับน้องต้นข้าวตกหลุมรักคุณแม่กันเป็นแถวเลยค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือความรู้สึกซาบซึ้งค่ะ หลายคอมเมนต์บอกว่าดูไปน้ำตาคลอไป เป็นภาพที่ดีต่อใจที่สุด และขอส่งกำลังใจให้คุณแม่มาช่วยดูแลน้องตลอดไป เพื่อเป็นพลังใจให้น้องสู้ต่อไปค่ะ และท่ามกลางกระแสชื่นชมเหล่านี้นี่แหละค่ะ ที่ทำให้เราต้องไปฟังจากปากของคุณแม่ที่เราพาดหัวไป ว่าท่านสุดทนจนต้องออกมาพูด ซึ่งความจริงก็คือ ท่านสุดจะทนกับความตื้นตัน และความภูมิใจ จนต้องออกมาพูดสั้นๆ แต่ชัดเจน เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จริงของคุณแม่ไอซ์กันเลยค่ะ น้องต้นข้าวตอนนี้มาแรงมากเลยอะรู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจในตัวลูกมาก แล้วจะมาดูแลตลอดไหมครับเนี่ย ดูแลตลอดค่ะ เรามาชมคลิปเต็มกันค่ะ
บางที่ต้นข้าวตอนนี้มากระแสมากมากเลยรู้สึก
รู้สึกดีใจค่ะ ใจในตัวลูกมาก
อืมแล้วก็ดูแลตลอดเลยไหมเนี่ย
อะไรนะคะ
ดูแลตลอดไหมตอนเนี้ย
อะไรนะคะ
มาดูแลตลอดไหม
ดูแลตลอด
นะโอเคเป็นกำลังใจนะครับผมขอบคุณนะครับ
สื่อถามรู้สึกยังไงที่น้องต้นข้าวกำลังโด่งดังและกระแสดีมากๆ แม่ไอซ์ตอบ รู้สึกดีใจค่ะ และก็ภูมิใจมากๆ สื่อถามต่อ แล้วคุณแม่จะมาดูแลน้องตลอดเลยไหมคะ แม่ตอบ ค่ะค่ะ ดูแลตลอดค่ะ ชัดเจนนะคะ ดีใจ ภูมิใจ และจะดูแลตลอดไป เป็นคำพูดที่ตอบทุกคำถาม และยืนยันความรักทั้งหมดเลยค่ะ เป็นสองประโยคสั้นๆ ที่มีน้ำหนักเทียบเท่าอ้อมกอดที่อบอุ่นที่สุดเลยค่ะ และมันทำให้เราเชื่อจริงๆว่า ความรักของแม่ลูกคือแบตเตอรี่สำรองที่ไม่มีวันหมดอายุจริงๆ ค่ะ ถูกต้องที่สุดค่ะ ไฟบนเวทีดับได้ แต่ถ้าไฟจากแม่ยังสว่าง ตัวเราก็ร้องเพลงชีวิตต่อไปได้เสมอค่ะ ขอส่งกำลังใจให้น้องต้นข้าวและคุณแม่ค่ะ ขอบคุณคลิปจากช่องต้นข้าวสุปรียา Official ด้วยนะคะ เสียงสัมภาษณ์น้องต้นข้าว หนูว่าแม่หนูสวย พอแล้วค่ะ แล้วไอ้มองหนูได้แล้ว มองแต่แม่หนูอยู่นี่ มีเพลงเพราะๆมาฝาก ฝากแล้วก็ให้พวกเราได้ฟังเนาะ สายแห่งความประทับใจ เรียกว่าสายอย่างนี้ละกัน วันนี้น้องไม่ได้ถ่ายรูปนะครับ เนื่องจากติดภารกิจ เดี๋ยวเราจะส่งน้องขึ้นรถนะครับ และก็ร่ำลาไปด้วยความสุขความสนุกสนาน วันนี้ขอบคุณทุกคนด้วย อย่าลืมให้คะแนนด้วยนะครับ นี่แม่ ชวนแม่มาออกกล้องนะฮะ เรื่องราวของน้องต้นข้าวและคุณแม่ไอซ์เป็นมากกว่าแค่ข่าวบันเทิงนะคะคุณผู้ฟัง มันคือตัวอย่างของความรัก ความผูกพัน และกำลังใจที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกใบนี้ค่ะ ความรักของแม่คือพลังงานชั้นดี ที่ช่วยขับเคลื่อนให้ลูกสาวคนนี้ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ถึงแม้จะมีอุปสรรคบ้างระหว่างทาง แต่เมื่อมีกำลังใจดีๆ จากครอบครัวและแฟนคลับแบบนี้ เธอก็จะสามารถฝ่าฟันทุกอย่างไปได้แน่นอนค่ะ และสำหรับแฟนคลับทุกท่าน อย่าลืมไปติดตามผลงานของน้องต้นข้าวกันนะคะ ทั้งเพลงฮิตที่คุณคุ้นเคย และที่สำคัญอย่าพลาดเพลงใหม่ล่าสุดที่กำลังจะปล่อยในเร็วๆนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไป ข้อคิดที่ฝากไว้ ในชีวิตคนเราอาจจะไม่ได้โชคดีที่มีทุกอย่างครบถ้วนเสมอไป แต่ขอใช้แค่มีใครสักคนที่เข้าใจ และเป็นกำลังใจให้เราในทุกวัน ความสุขและความสำเร็จก็จะอยู่ไม่ไกลเอื้อมค่ะ สำหรับวันนี้ทางช่องกุ๊กเขมราฐต้องขอขอบคุณคลิปจากช่องต้นข้าวสุปรียา Official ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในรายการหน้า สวัสดีค่ะ